สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่ข้างบ่อปลาเหมือนเดิมนะครับ กับบรรยากาศเศร้าๆนะครับ เพราะว่านี่ผมอิมาไทยบ่อปลาอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะว่าเขาก็เอาผักบุ้งขึ้นหมดแล้วเนาะ โอ้เขาเสียบเบ็ดหลายตัวนี้ ปักเบ็ดไว้ นี่เขาปักเบ็ดครับนี่ อ้อมบ่ออยู่ ถือปลาบ่ล่ะ คือมีซีรีอยู่ มันต้องเงี้ยร้อยเงี้ยจมมันบ่ได้ดอก เนาะ นี่ ตะเวนกำลังขึ้นครับนี่ โผล่ขึ้นมาแล้วครับ กับเศร้าๆนะครับ แต่ยังไม่มีงานครับเมื่อวานก็ว่าได้งาน นะครับวิ่งเกาหลีงานสี่มือเจ็ดถึงสิบ สิบวันที่สิบนะครับ เจ็ดถึงวันที่สิบ พอแต่เขาแจ้งงานมากก็รับทราบครับ พอแต่รับทราบแล้ว พักมาอีกแป๊บเดียวนะพอ สิบนาทีสิบวินาทีซ้ำ เพราะว่า พี่คะงานยกเลิกนะคะเอาเลยได้ล่องานต่ออีกบัดนี้ นี่ตอนเช้าๆก็ยังอยู่ นี่ครับข้างบ่อปลาอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ กับถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ กรุงเทพชลบุรีนะครับนี่ นี่มอเตอร์เวย์ได้นี่ อยู่ขวามือผมไปนี่ถ้าไปก็จะไปชลบุรี ถ้าซ้ายมือผมนี่ก็จะไปกรุงเทพครับนี่ มอเตอร์เวย์เนี่ย นะครับ ก็ เลยบ่ได้งาน ก็เดี๋ยวถ้ารอบต่อไป นะครับ รอบต่อไปหาได้งานนำเขาเนี่ย สี่ห้ามือนี่เหรอ ห้ามือแล้วเดี๋ยวบ่ทันได้งานเนี่ย ครับในการวงการทัวร์ได้นี่ บ่ทันได้งานนำเขาดอกครับ กับบรรยากาศเช้าๆแล้วครับนี่ ข้างป่าถูกคือเก่า มองเก่าครับ ก็อยู่จังซี่แหละครับนี่ผมก็ย่างออกย่างเข้าอยู่บ่อปลาซ้ำนี่แหละครับนี่ ทางนู้นก็จะเป็นถ่ายหมู่บ้านเด้อเนี่ย โอ้มันเป็นถ่ายหมู่บ้านเนี่ย ถ่ายหมู่บ้านหมู่บ้านมันที่เขา อ้อมมาพุ่นนะ มันก็เลย อันนี้ก็ห้องเช่า อันนี้ก็ห้อง ทางนี้ก็ห้องผมเช่า แถวแรกนี่ก็ห้องผม เขาก็ปลูกกล้วยหลายหลายครับ ที่ดินว่างเปล่าแบบเขาบ่ได้ใช้ประโยชน์หยังเขาก็ปลูกกล้วยปลูกหยังเนาะ แล้วคนมีเงินเนาะ คนมีเงินเขา จะได้ก็ได้แม่นบ่ เป็นได ทั้งต่างจังหวัดก็คือสิเริ่มหนาวแล้วเนาะ ในกรุงเทพก็เย็นเย็นนี่ล่ะเด้ ลมอวยเหรอ แต่ก่อนนี่ลมลมมาจากทางผีเด้ลมมาจากทางผีโอ้ โทษนะครับ แต่ก่อนลมมาทางพี่ ตอนนี้ลมไปทางพี่บัดนี้ <coughs> อืม มันก็เลย แต่ว่าต้นไม้นี่มันนำมาปลูก โอ้วังฝนตกวังสองสามมื้อที่ผ่านมาน้ำนี่คักอีหลี นี่มันระบายออกแน่น่ะเด้นี่ เพราะว่า มันท่วมคัก ท่วมอีหลีหรอนี่ลั่นบ่นี่ เฮ็ดลั่นบ่นี่ ลั่น บ่จั่งซี้ต้องใส่เหยื่อลอย เหยื่อเขียดจั่งซั้น จั่งสิได้กิน คันว่าใส่ เหยื่อจมน่ะบ่กินดอก หน้านี่เหยื่อลอยอย่างเดียว บ่ก็เหยื่อกระปู กระปูน้อย นี่นะ มันก็คือบ้านนอกเฮานั่นล่ะอยู่ชานเมืองเนาะมันก็อยู่เขตถนนหลวงแพ่งมันก็อยู่ชานชานเมืองแหน่ ออกไปก็บ่ไกลเด้เขตฉะเชิงเทรานี่บ่ไกลเด้สะสี่ห้าโลซั่นตั่วน่ะ ห้าโลหกโลก็ถึงเขตฉะเชิงเทราแล้ว ถ้าเขาไปก็ลาดกระบังเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบ่อบ่อฝั่งอันนี้ฝั่งหนึ่งได้นี่ อันนี้ฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ไปครับไปเบิ่งกัน นี่ นี่ก็มาอยู่หน้าห้องคือเก่า ไปเบิ่งบ่อปลาอีกฝั่งหนึ่ง กับตอนเช้าๆบรรยากาศเช้าๆเนาะครับ คันฝนบ่ตกน้ำก็เริ่มแห้งแล้ว คันบ่มี รถเหยียบออกเหยียบเข้ามันก็สิแห้งเร็วอยู่ เริ่มแห้งแล้ว แต่ขี้ตมนั่น คันบ่แห้งอีหลีนี่ คันบ่แห้งอีหลีนี่ ขี้ตมคัก คันแห้งแห้งเลย เจ้าของที่เขาก็บ่เฮ็ด เฮ้อ บ้านเช่าเขาก็เอาแต่เงินเนาะ คือว่าล่ะ ธุรกิจของเขาเนาะ นี่บ่อปลานี่ก็น้ำน้ำยังย่างข้ามบ่ได้เลยครับ นี่ บ่อปลานี่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่ซอยเบิ่งคลิป ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ซอยเบิ่งซอยแยง นะครับ ให้ผม ได้สร้างรายได้เร็วๆแหน่ เพราะว่าผมก็ เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่บางเที่ยก็ บางมื้อก็เฮ็ดคลิปสองคลิป บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเลยอย่างเมื่อวานก็บ่ได้เฮ็ดเลยนะครับ จะได้ก็ฝาก เอฟ ซี แหน่ ฝาก เอฟ ซี นำเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ซอย เบิ่งซอยแยง ครับ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณ เอฟ ซี นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆครับคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ ก็ บ่มีหยังหลาย ก็สุดท้ายก็ มื้อนี้ วันจันทร์นะครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์เสาร์วันจันทร์นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทั่วโลกจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกคนทุกคนนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ